เหลือ
นะครับ
เลย
ของชมรม
เชิญใครอยากลองปืนผมเดี๋ยวผมมายืม
ใส่กระเป๋าเสื้อเฮ้ยนี่ใส่กระเป๋าเสื้อเฮ้ยตะกี้ใส่กระเป๋าเตียวโจ๊กยากเนาะ
แม็กดองเนี่ยใช้งานแล้วเนี่ย เอาไปแต่งอะไรได้พ่องอยู่ผมว่าสามบวกห้าผมสามบวกห้าผมมาแต่ง
ต้นคอ
ก็ลื่นแล้ว
อ่าโอเคหน้าอกขวา
ตะกี้ไปเทรนมาแล้วเหรอ ไอ้ป้อมอ่ะนั่นนี่
โอ้แน่
เทรนมาเทรนเปลี่ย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 น
นิ้วนิ้วทาบบนก่อนอ่าใส่ปืนสลิงอ่ะต่อไปเลยอ่ารถสไลด์
เพราะว่าทุกคนกำลังมาจับแบบนี้แหละใช้สองหกกับท่านั้นท่านี้อย่าง
มันต้องจะช้าหน่อยมัน
ท้ายครับท้ายสไลด์ไม่สุดสไลด์ไม่สุดโอ้ได้
สไลด์
แค่ปีก็ไปลง
ตกไปเลยพี่
นั่นเราลูกซองพ่อ
มือ
โอ้โหหนวดตรงนี้ขนาด
เฮ้ย
ไปเดียวไปเดียว.